เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่รีโนเวทใหม่ทั้งหลังพร้อมอยู่ได้เลย มีพื้นที่ว่างครับไปปลูกต้นไม้ผลไม้พืชผักสวนครัวได้สบายด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกครับถนนหน้าบ้านตรงนี้นะครับ มีต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านด้วยให้ร่มเงา ทางด้านซ้ายด้านขวาครับถนนหน้าบ้าน น้ำไฟสะดวกมีเพื่อนบ้านตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่ครับราคาสุดคุ้ม 590,000 บาทเท่านั้นเอง พื้นที่ 132 ตารางวา อยู่ในอำเภอเมืองนะครับไม่เปลี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญโฉนดพร้อมโอนได้เลย รีโนเวทด้วยวัสดุคุณภาพดีทั้งหลังนะครับ มีพื้นที่เหลือสำหรับต่อเติมได้อีกครับจะปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้โรงจอดรถมีให้พร้อมด้านหลัง นะครับต่อเติมเอาไว้ให้เป็นลานซักล้าง ต่อเป็นห้องเพิ่มก็ได้ครับมีห้องน้ำ ด้านหน้าหันทางทิศเหนือครับทำเลดี เข้าออกสะดวกห่างถนนแจ้งสนิทเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทางเข้าตัวเมือง ไม่ไกลครับแปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ